กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการครับไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับจัดพิธีส่งและอำนวยพรแก่ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียครับ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีส่งและอำนวยอวยพรผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในเทศกาลฮัจญ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณชั้น สี่ ประตู เก้า อาคารท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีอุปทูตซาอุดิอาระเบียผู้แทนจุฬาราชมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเพื่ออำนวยอวยพรเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเป็นบทบัญญัติของศาสนาอิสลามประการสำคัญดังนั้นในเทศกาลฮัจญ์ทุกปีจะมีพี่น้องมุสลิมทั่วทุกมุมโลกรวมทั้งพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียประมาณ สาม ล้านคน โดยในช่วงเทศกาลฮัจญ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะมีพี่น้องชาวไทยและก็มุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยเดินทางผ่านท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิจำนวน เก้า เที่ยวบิน รวมผู้เดินทาง สามพันสองร้อยหก คน ในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อให้บริการตรวจสอบหลักฐานเอกสารต่างๆที่ใช้ในการเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ทั้งเที่ยวบินที่ไปและกลับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยและได้ปฏิบัติศาสนกิจได้ครบถ้วนตามหลักศาสนา